น้ำวินาศ เวลาผ่านไปเป็นเวลานาน พระเจ้าทรงเห็นว่า ความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากบนแผ่นดิน แต่ชายคนหนึ่งชื่อโนอาห์ เชื่อฟังพระเจ้า โนอาห์ เราต้องการให้เจ้าสร้างเรือลำหนึ่ง โนอาห์เริ่มงานทันที
นั่นเขาทำอะไรของเขาอะ
แต่คนอื่นหัวเราะเยาะเขา
นั่นนะสิแฮ่ตลกจริงๆ
เพราะพวกเขาอาศัยอยู่ในทะเลทราย และไม่มีน้ำอยู่ที่ไหนเลยสำหรับเรือของเขา แต่โนอาห์ยังคงสร้างเรือต่อไป ในที่สุดเขาก็สร้างเรือเสร็จ พระเจ้าทรงบอกโนอาห์และครอบครัวของเขาให้เข้าไปในเรือ คือบุตรชายของเขา แชม ฮาม และยาเฟต และภรรยาของพวกเขา พร้อมทั้งภรรยาของโนอาห์ บัดนี้จงนำสัตว์ทุกชนิดเข้าในเรือ โนอาห์ทำทุกสิ่ง ตามพระดำรัสของพระเจ้า พระเจ้าทอดพระเนตรเขา เมื่อสัตว์ตัวสุดท้ายเดินเข้าเรือแล้ว พระเจ้าทรงปิดประตูเรือ ฝน เริ่มตกอย่างหนัก น้ำท่วมเมือง ฝนตกมากจริงๆ จนท่วมภูเขา แต่ภายในเรือ ทุกคน ปลอดภัย หลังจาก สี่สิบ วัน และ สี่สิบ คืน ในที่สุด ฝน หยุดตก แต่ยังไม่ถึงเวลาที่พวกเขาออกจากเรือ เพราะน้ำอยู่เต็มแผ่นดิน วันหนึ่ง โนอาห์ปล่อยนกพิราบน้อยไป เพื่อดูว่าอะไรเกิดขึ้นบนโลก มันคาบใบมะกอกมา
ชัยโย
ต้นไม้เติบโตอีกครั้ง เกือบถึงเวลาที่ออกจากเรือในที่สุด สัตว์ทุกตัว คนออกจากเรือ โนอาห์สร้างพระแท่นบูชา
ขอขอบคุณพระเจ้าที่โปรดปกปักรักษาพวกเราให้ปลอดภัย
แล้วสิ่งประหลาดเกิดขึ้นในโลก พระเจ้าโปรดให้มีรุ้งกินน้ำปรากฏบนท้องฟ้า เป็นพันธสัญญาของพระเจ้าสำหรับโนอาห์ เราจะไม่ทำให้น้ำท่วมโลกเช่นนี้อีก พระเจ้าทรงกระทำตามพันธสัญญาและทรงรักษาสัญญานั้น